สอง
สวัสดีครับโอ๊ตครับ เราอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์มือสอง oatarthomecar ชลบุรี โชว์รูมที่ขายแต่รถสวยไมล์น้อยเจ้าของออกมาการันตีเอง 100% เท่านั้น เข้าใหม่สดสดร้อนร้อนๆอีกหนึ่งคันกับ Honda Accord Honda Accord 2.0 HYBIRD TECH ถ้าขึ้นว่า HYBIRD TECH แสดงว่าเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ ใครกำลังหาซื้อรถสวย ใครกำลังหาซื้อรถ Accord แบบนี้ หาอยู่ ห้ามพลาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คเสียงกดไลค์กดแชร์ก่อน คันนี้ Honda Accord HYBIRD TECH นะครับ HYBIRD TECH ตัวท็อป รถใหม่ป้ายแดง 1,900,000 บาท ปัจจุบันเหลือเพียง 979,000 คันนี้นะ รถเจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดง เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ book service ครบ รถบ้านแท้ 100%นอกจากนี้นะครับโอ๊ตอาร์ตมีใบรับประกันตัวถังให้แบบนี้นะครับ ว่าหากตรวจสอบพบเจอว่ารถมีชนไมล์ไม่แท้ตัดต่อตัวถังน้ำท่วม เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน แถมเงินกลับบ้าน 100,000 บาทนะครับคันนี้และที่สำคัญนอกจากจะมีใบรับประกันของโอ๊ตอาร์ตแล้ว ผมยังมีใบตรวจรถของบริษัทกลาง Guru Inspection ประเทศไทยให้เรียบร้อย Guru Inspection เป็นบริษัทจากประเทศญี่ปุ่น เข้ามาตรวจสอบ 344 จุดให้กับรถ 1 คันนะครับว่าตรวจสอบแล้วเป็นยังไงบ้าง นู่นนี่นั่นนะครับ คันนี้ตามคอนเซปต์ตามมาตรฐานครับ เป็น 5 ดาวทุกจุดนะครับ 1 2 3 4 5 5 ดาวทุกจุดนะครับ สบายใจได้นะครับ Honda Accord ปี 2019 ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในตัวรถภายสีรอบคัน เป็น 5 ดาวทั้งหมดนี่เขาถ่ายรูปส่งงานให้เรียบร้อย ลูกค้าที่ซื้อกับเราผมจะให้ไฟล์นี้ไปด้วย ลูกค้าจะได้สบายใจว่าซื้อรถทั้งทีได้รถสวยนะครับ คันนี้ HYBIRD TECH ตัวท็อปที่สุด หลังคาซันรูฟเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดว่า คันนี้ผมมีอะไรให้บ้างนะครับ นอกจากใบรับประกันแล้วจากทางโอ๊ตอาร์ตออกให้ ใบตรวจรถจากบริษัทกลาง Guru Inspection แล้วว่าเป็น 5 ดาวทุกจุดให้เรียบร้อยแล้วสบายใจได้นะครับ ดูภายนอก สวย คันนี้สวยสดงดงามนะครับ หลังคามองเห็นเลยว่าเป็นหลังคาแบบซันรูฟเป็นตัวเทคนะครับ ถ้าเป็นตัวเทคจะแตกต่างจากตัวปกติคือมีกล้อง 360 องศา มีระบบ Honda Sensing อะไรให้เรียบร้อยนะครับ และมีหลังคาซันรูฟนะครับ คันนี้ 979,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 16,000 กว่าบาทเท่านั้น 16,000 กว่าบาทเท่านั้น มีประวัติการผ่อนดีเอาฟรีดาวน์ไปได้เลยครับ มีประวัติการผ่อนดีฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่มีปัญหา อย่างที่สองครับ ค่าจัดค่าโอนฟรี ผมไม่เก็บบางที่เขาเก็บ 15,000 12,000โอ๊ตอาร์ตไม่เก็บครับ 3 ครับ ฟรี VAT 7%นะครับ VAT 7%ไม่เสีย รถบ้านแท้ 100%สำหรับลูกค้าซื้อเงินสดไม่เสีย VAT 7%นะ รถบ้านแท้ 100% 7%ไม่เสีย คันนี้ผมแถมประกันภัยประเภทหนึ่งให้ด้วย มูลค่า 22,000 บาท จัดไฟแนนซ์ผ่านไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ประกันภัยเราออกให้เรียบร้อย warranty ซ่อมศูนย์ Honda ให้ 1 ปีนะครับ ศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่าน เข้าศูนย์ Honda ได้เลย 1 ปีหรือ 30,000 กิโลนะครับ ทุกอย่างสบายใจได้ ฟรีบริการฉุกเฉินครับ ไม่ว่ารถจะยางแตกสตาร์ทไม่ติดวิ่งไม่ได้เสีย เขามีเจ้าหน้าที่จากบริษัทเลมอนเนดเข้ามาดูแลให้กลางค่ำกลางคืนโทรหาเขา เขาจัดการให้หมดสบายใจได้นะครับ วันรับรถฟรีน้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อยนะครับ วันรับรถผมฟรีน้ำมันเต็มถังบวกกล้องบันทึกหน้ารถให้เรียบร้อย และสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่จำกัดระยะทางนะครับ เหนืออีสานกลางใต้ตะวันออกตะวันตกฟรีทุกจุด ใครสนใจ add ไลน์บ้านเขียวได้เลย @oatart นะครับ @oatart @oatart และเบอร์โอ๊ตครับ 094-999-1941 094-999-1941 รับประกันว่าท่านไม่ผิดหวังในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองคันนี้แน่นอนนะครับ Honda Accord HYBIRD TECH นี่สวยเลยนะครับ นะครับอ่ะคันนี้อย่างที่บอกคันนี้นะครับ ดูโหไฟหน้าแบบ Full LED ตามสไตล์ Accord นะครับ ไฟหน้าแบบ Full LED ตามสไตล์ Accord นะครับ เซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ สปอตไลท์เป็นแบบ LED เรียบร้อย เซ็นเซอร์รอบคันกล้อง360องศานะครับ กล้อง360องศารอบคันคันนี้นะรถพร้อมใช้งานเจ้าของดูแลเข้าศูนย์ตลอดประหยัดน้ำมันประมาณ16กิโลเมตรต่อลิตรแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน10ปีที่ศูนย์ Honda โอ๊ตอาร์ซื้อ warranty ซ่อมศูนย์รับประกันทุกอย่างให้อีก 30,000 กิโล กันชนหน้าไม่มีริ้วรอยฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับออปชั่นเต็มมาก เปิดมามีโช้คฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะโช้คฝากระโปรงให้เรียบร้อยสวยสดงดงามหัวน็อต เนียนกริบไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ หัวชงหัวโช้ค ดีทั้งหมดนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คดีทั้งหมดสบายใจได้นะครับ ไม่มีไขแก้มซ้ายไม่มีไขสบายใจนะครับ สวยงามนะครับตำแหน่ง mark ห้องเครื่องรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ หัวน็อต ไม่มีไขไม่มีแกะไม่มีขยับใครหาซื้อรถสวยผมรับประกันว่าคันนี้ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน เพจฝากระโปรงมีครบเป็นทุกชิ้นส่วนจากโรงงานอยู่แล้วบริษัทเลมอนเนกกรูอินสเปคชั่นมาตรวจสอบ344 จุดให้เรียบร้อยว่าคันนี้สวยประวัติชัดเจนสวยงามใครหาซื้อรถสวยคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกประหยัดจากป้ายแดงไป1 ล้านบาท1 ล้านบาทนะประหยัดไปแล้ว ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับสวยๆยางมิชลินดอกหนาๆนะครับแม็กขอบ18ยางมิชลินดอกหนาๆสัญลักษณ์ว่าเป็นไฮบริด เรียบร้อย10ประหยัดน้ำมันแน่นอนแก้มขวาสวยประตูหน้าขวาสวยประตูหลังขวาสวยสะโพกหลังขวาสวยล้อแม็กฝั่งซ้ายไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น คันนี้นะครับสเกิร์ตข้างเป็นโมดูโล นี่ นะครับสเกิร์ตข้างเป็นโมดูโลสเกิร์ตหน้าซ้ายขวาก็เป็นโมดูโลให้เรียบร้อยคันนี้ติดตั้งเพิ่มนะ พร้อมกับสเกิร์ตหลังซ้ายขวาก็เป็นโมดูโลติดตั้งเพิ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามโมดูโลถ้าเป็นสเกิร์ตโมดูโลเขาจะแบบแอบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย บางๆซ้ายขวา แล้วก็สปอยเลอร์หลังแบบ ducktail นะครับเล็กๆโมดูโลรอบคันคันนี้ชุดแต่งอย่างเดียวต้องมีเกือบ 40,000 บาทแพงนะครับ HYBIRD TECH ต้องเป็นหลังคาแก้วแบบนี้นะครับต้องเป็นหลังคาแก้วแบบนี้มือเปิดเป็นแบบ Keyless Go นะครับเป็นสีขาวตัดกับโครเมียมสวย กล้อง360องศาพร้อม Honda Lane Watch มีมาให้ครบคืออย่างที่บอกคันนี้รถใหม่ป้ายแดงแพงที่สุดของ Honda ประเทศไทยที่นำรถเก๋งเข้ามาขายละไม่มีแพงกว่านี้รถ6ปี หายจากป้ายแดงไป1ล้านนะครับรถ6ปีหายจากป้ายแดงไป1โอ้โห รถสีขาวภายในดำสวยเลย แผงข้างสวย นะครับ ดูเบาะดิ เบาะหนังดำจากโรงงานคันนี้กลิ่นเฮ้ย คันนี้มีกลิ่นใหม่ด้วยว่ะรถปี2019ยังมีกลิ่นดูคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าสวยกริบนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรใดๆทั้งสิ้น ตัวแอร์ทุกอย่างนะครับคันเกียร์ระบบ EV พร้อมใช้งานได้มาดูราคากันบ้างดีกว่า 979,000 บาท Honda Accord 2.0 HYBIRD TECH 130,000 กิโลนะครับเจ้าของลำดับที่1เจ้าของคนแรกซื้อเงินสดมาเลยคันนี้1ผ่อน 16,391 บาทนะครับฟรีดาวผ่อน 16,391 บาทคันนี้ตัวถังสวยมากนะครับสติกเกอร์ทุกอย่าง อยู่ครบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์เพจมีครบ สบายใจนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 16,000 กว่าบาทมาดูประตูหลังก่อนคันที่ติด water guard มาให้ด้วยนะ water guard ครบๆสวยๆ โอ้โหดูภายในดิ ภายในสวยนะครับภายในแผงข้างสวย มีม่านหลังด้วยมีม่านหลังให้เรียบร้อยนะครับ Accord ผมมี2คันนะครับ มี979คันนี้แล้วก็ปี20ตัวที่ไม่ใช่ไฮบริดเอ้ยเป็นไฮบริดแต่ไม่ใช่ Tech จะถูกกว่ากัน100,000สีขาวเหมือนกันรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะบางคนบอกเอ้ยฉันไม่จำเป็นจะต้องใช้กล้อง360องศา ฉันไม่จำเป็นจะต้องมีหลังคาซันรูฟเอาตัวธรรมดาถูกกัน100,000แล้วดูภายในดิ เบาะแถว2นี่แบบ โอโถง โอโถงกว้างขวางดูดิ เนียนกริบม่านหลังคานะครับ แอร์ตอนที่2ให้เรียบร้อยเบาะแถว2เนียนกริบเลยดูดิ แล้วดูเบาะนั่งสบายถ้าเป็น Accord นี่ผมบอกเลยนะว่า Accord นั่งสบายแน่แน่นอน 100% นะครับเดี๋ยว Accord นั่งสบายจริง โหดูดิ ด้านหลังนี้นั่งสบาย นะครับโอโถงกว้างขวางนะครับแล้วก็ ที่วางแขนทุกอย่างครบอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับ เนียนๆใหญ่ๆ รถใหม่ป้ายแดง1.9 ล้านปัจจุบันเหลือ 979,000 ใครหาอยู่ซื้อได้เลยนะคันนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เติมน้ำมันเบนซิน E20 ได้ กล้องรอบคันนะครับสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail ให้เรียบร้อย สีคือสีสันตำหนิผมไม่ได้พูดนะเพราะว่ามันไม่มีรถคันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นก่อนรับรถเดี๋ยวผมเคลือบสีอบโอโซนเคลือบหนังสปาให้อีกหนึ่งรอบก่อนที่ลูกค้าจะรับรถอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายโอ้โห Accord Hybrid ฝาท้ายก็ยังใหญ่ดูดิ ด้านหลังห้องโดยสารใหญ่มากดูครับเม็ดอาร์ค 1 2 3 4 5 6 เต็มเต็มครบซ้ายขวาเนียนกริป1 2 3 4 5 6 เต็มเต็มตัวถังเดิมตัวถังเดิมแน่นอนนะครับสบายใจทัน เครื่องมือตัวนี้ไม่มี แน่ดูด้านล่างเป็นสีครีมนะครับเป็นสีครีม ตรวจเรียบร้อยตรวจจากบริษัทกลางครูอินสเปคชั่นให้เรียบร้อยนะครับเป็นที่เติมลมอัตโนมัติ ฝาท้ายอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มีสัญลักษณ์ไฮบริดให้เรียบร้อยซื้อทั้งทีซื้อรถสวยโอ๊ตอาร์ตไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับจะอยู่ตรงไหนของประเทศผมมีเจ้าหน้าที่บริการไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านจัดส่งฟรีโดยรถสไลด์ทั่วประเทศถ้าวันไปส่งแล้วไม่สวยไม่เหมือนรีวิวปฏิเสธการรับรถได้เลยนะครับไปถึงแล้วไม่สวยมีตำหนิมีริ้วรอยไม่เห็นเหมือนที่โอ๊ตอาร์ตพูดเลยว่าปฏิเสธการรับรถได้เลยนะครับแม็กข้างหลังขวาไม่มีริ้วรอยข้างหน้าขวาไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นแก้มขวาสวย ประตูหน้าขวาสวยประตูหลังขวาสวยสะโพกหลังขวาสวยรถคันนี้สีสวยมาก สีขาวมุกจากโอ้โหดูภายในดิ แผงข้างก็สวยนะครับภายในก็สวยเบาะไม่มีตำหนิ ข้อดีของรถคันนี้คือเจ้าของมือเดียว ซื้อเงินสดเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเพราะฉะนั้นท่านสบายใจอยู่แล้วว่าท่านได้รถบ้านแท้ 100% นะครับ มือเดียวคิดดูพี่ย้อนกลับไปปี 2019 คันนี้เจ้าของเอาเงิน 1,900,000 บาทไปซื้อรถคันนี้มาปัจจุบันพี่ซื้อได้ในราคา 900,000 กว่าบาทหายไป1 ล้าน เบาะ คนเนี่ยดูคนนั่งข้างคนขับดิ เนียนกิฟนะครับ เตือนการชนด้านหน้า นะครับ เตือนการออกนอกเลน Navigator ทุกอย่าง multifunction มีให้ครบ สัญลักษณ์ Honda Lane Watch ไฟออโต้นะครับ ปุ่มสตาร์ทมีครบ เบาะ Memory Seat 2 จุดให้เรียบร้อย พร้อมกับ กระจกแบบออโต้ นี่อ่ะผมถึงบอกว่ารถแบบนี้น่าซื้อนะครับ Accord ศูนย์บริการมีทั่วประเทศนะครับ จังหวัดหนึ่งมีหลายสาขา และถ้าซื้อกับโอ๊ตอาร์ตผมมี warranty ซ่อมศูนย์ให้ด้วย 1 ปี นะครับ warranty ซ่อมศูนย์ที่ศูนย์ Accord เลย ศูนย์ Honda เลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้แน่นอน เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าภายในเป็นไงนะครับ กุญแจผมมีครบ 2 ดอกนะครับ เรียบร้อย เนี่ย สตาร์ทแล้ว เนียนกริบเลย หน้าจอแบบ touch screen มันจะบอกหมดอะว่าแบตเตอรี่เราใช้ไปเท่าไหร่ น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับ หน้าจอเป็น touch screen หมด มือเดียวป้ายแดงผ่อนเดือนละ 16,000 กว่าบาท กระจกเป็นกระจกตัดแสงออโต้ ให้เรียบร้อยนี่หลังคาสลูปเปิดได้ นี่หลังคาสลูปเปิดได้นะครับ หลังคาสลูปเปิดได้ แล้วก็ มีม่านปิดนะครับ มีกล้องบันทึกให้เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ Paddle Shift นะครับ พวงมาลัยแบบ Paddle Shift ซ้ายขวา ระบบความปลอดภัยทุกอย่างมีครบ Air Duo แยกซ้ายขวา Honda Lane Watch นี่เป็น Honda Lane Watch เวลาโชว์ขึ้นตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ และถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บ จะเป็นกล้อง 360 องศาประมวลผลนะครับ ความชัดเจนอาจจะสู้ Legender ไม่ได้ แต่ว่ามีแล้วดี ดีแน่นอนนะครับ โหมดการขับขี่ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮให้เรียบร้อย โหมดสปอร์ต โหมด Econ โหมด EV ได้หมดนะครับ EV โหมดทุกอย่างใช้งานได้ครบสมบูรณ์ 979,000 บาทพอ ผมดับเครื่องปั๊บเบาะมันถอยกลับเข้าสู่โหมด Welcome Seat ทันทีนะ ใครหาซื้อรถสวยๆ ใครหาซื้อรถบ้าน โอ๊ตอาร์ตมีคำตอบให้คุณอยู่แล้วนะครับ คันนี้ผมมี 2 คัน Hybrid Tech กับ Hybrid ไม่ Tech ราคาต่างกัน 100,000 บาท ยอดผ่อนก็จะต่างกันประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ใครหาซื้ออยู่โทรหาโอ๊ต 094-999-1941 นะครับ 094-999-1941 แล้วท่านจะไม่ผิดหวังในการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ